ตามข้อมูลทางการแพทย์ล่าสุด มะเร็งต่อมลูกหมาก เป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยที่สุดในผู้ชายทั่วโลก แต่หลายคนมักจะมองข้ามอาการเตือนสัญญาณที่สำคัญไป วันนี้ผมจะพูดถึงอาการเตือนภัย เก้า ข้อที่ผู้ชายไม่ควรมองข้าม ปัจจัยเสี่ยงหลัก และวิธีการป้องกัน ฟังต่อไปนะคะ เพื่อให้คุณรู้จักการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณเอง และสามารถรับการรักษาที่มีประสิทธิภาพได้ทันท่วงที ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่องต่อมลูกหมากกันก่อนนะคะ ต่อมลูกหมากเป็นต่อมเล็กๆในระบบสืบพันธุ์ของผู้ชาย อยู่ตรงใต้กระเพาะปัสสาวะ และอยู่หน้ากระดูกทวารหนัก ต่อมนี้มีบทบาทสำคัญในการสร้างน้ำอสุจิที่ช่วยบำรุงและปกป้องเชื้ออสุจิ ถ้าต่อมนี้มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการอักเสบหรือมีเซลล์ผิดปกติก็จะส่งผลกระทบได้ เมื่อเซลล์ในต่อมลูกหมากกลายพันธุ์และเพิ่มจำนวนอย่างไม่มีการควบคุม มันก็อาจกลายเป็นก้อนเนื้อได้ โดยปกติ โรคนี้จะค่อยๆพัฒนาช้าๆ แต่ในบางกรณีอาจรุนแรงและแพร่กระจายไปส่วนอื่นของร่างกายได้ ทำไมการตรวจพบเร็วถึงสำคัญมาก เพราะว่าในระยะแรกๆ เนื้องอกอาจไม่แสดงอาการอะไรเลย นี่ทำให้ผู้ชายหลายคนอาศัยอยู่กับมะเร็ง ต่อมลูกหมากโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพเป็นประจำจึงสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือด พี เอส เอ หรือการตรวจคลำทางทวารหนัก ถ้าเจอก้อนเนื้อตั้งแต่เนิ่นๆ โอกาสรักษาหายจะสูงมาก วิธีการรักษาก็จะไม่รุนแรงมากเกินไปด้วย อย่างที่หลายคนกลัวการตรวจคลำทางทวารหนัก แต่ผมอยากบอกว่าการเอาสุขภาพเป็นที่ตั้งสำคัญกว่าความอายหรือความกลัว การตรวจแบบนี้อาจช่วยชีวิตคุณได้นะคะ มาดูปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนี้กันบ้าง ผู้ชายที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี จะมีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ก็มีบางรายที่เป็นตั้งแต่อายุน้อยกว่านั้นด้วย ถ้าพ่อหรือพี่น้องชายในครอบครัวเคยเป็นโรคนี้ โอกาสที่คุณจะเป็นก็จะเพิ่มขึ้น เชื้อชาติก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ การใช้ชีวิตที่กินอาหารไขมันสูงจากเนื้อสัตว์เยอะๆ และนั่งๆนอนๆไม่ค่อยขยับตัว ก็อาจเพิ่มความเสี่ยงได้เหมือนกัน หมอมักจะแนะนำให้มีแผนการกินที่ดีต่อสุขภาพและออกกำลังกายสม่ำเสมอ เอาล่ะ มาดูอาการเตือน เก้า ข้อที่คุณต้องรู้กันเลยนะคะ อาการข้อแรก การเปลี่ยนแปลงของกระแสปัสสาวะ นี่เป็นสิ่งแรกที่ผู้ชายหลายคนสังเกตเห็น เมื่อต่อมลูกหมากเริ่มโตหรือมีปัญหา คุณอาจจะปัสสาวะลำบาก กระแสปัสสาวะอ่อนกว่าเดิม หรือปัสสาวะไม่ต่อเนื่อง รู้สึกเหมือนปัสสาวะไม่หมด กระเพาะปัสสาวะ อาการพวกนี้อาจบอกถึงมะเร็งต่อมลูกหมากในระยะแรกๆ แม้ว่าบ่อยครั้งมันจะเกี่ยวข้องกับภาวะต่อมลูกหมากโตที่ไม่ใช่มะเร็งก็ตาม ถ้าคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะการปัสสาวะ อย่าประมาทนะคะ ยิ่งหาสาเหตุได้เร็วเท่าไหร่ การรักษาก็จะได้ผลดีเท่านั้น อาการข้อ สอง ตื่นมาปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน ผู้ชายหลายคนมองข้ามอาการนี้ คือต้องตื่นมาปัสสาวะหลายครั้งในตอนกลางคืน สาเหตุอาจมาจากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อ เบาหวานที่ควบคุมไม่ดี และแน่นอน คือการเปลี่ยนแปลงของต่อมลูกหมาก เมื่อต่อมโตขึ้น มันจะกดทับกระเพาะปัสสาวะ ทำให้รู้สึกอยากปัสสาวะบ่อยๆ คุณภาพชีวิตจะลดลงจากการที่ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อย นอนไม่เต็มอิ่ม คุณอาจจะหงุดหงิดง่าย และเหนื่อยล้ามากเกินไป อาการแบบนี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องปกติของคนแก่ แต่อย่าประมาทนะคะ สำคัญมากที่ต้องไปปรึกษาหมอ ถ้าอาการแย่ลงหรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น เจ็บหรือแสบร้อนตอนปัสสาวะ อาการข้อ สาม เลือดออกปนในปัสสาวะหรือน้ำอสุจิ นี่เป็นอาการเตือนที่ต้องระวังมาก ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาด มันอาจมีสาเหตุได้หลายอย่าง เช่น การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ นิ่วในไต หรือภาวะอื่นๆ แต่ถ้ามันเกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมาก มันอาจบ่งชี้ถึงรอยโรคของเนื้องอก เมื่อสาเหตุมาจากมะเร็ง อาการนี้มักจะเกิดขึ้นในระยะที่โรคลุกลามแล้ว สำคัญมากที่คุณต้องสงบสติอารมณ์ และรีบไปตรวจทันที ที่เห็นเลือดในของเหลวจากร่างกาย เพื่อหาสาเหตุของการเลือดออก ต้องทำการตรวจด้วยเครื่องมือต่างๆ ตรวจเลือด และบางครั้งอาจต้องเจาะชิ้นเนื้อ แม้มันจะไม่ใช่มะเร็งก็ตาม การมีเลือดออกทุกครั้งต้องตรวจสอบให้แน่ใจ อาการข้อ สี่ ปวดหรือไม่สบายบริเวณอุ้งเชิงกราน นี่คืออาการสำคัญที่หลายคนมักจะมองข้าม ในบริเวณอุ้งเชิงกรานมีอวัยวะหลายอย่าง รวมทั้งต่อมลูกหมากด้วย การเจริญเติบโตของเนื้องอก อาจทำให้รู้สึกหนักหรือไม่สบายตรงท้องน้อย ความไม่สบายนี้อาจลามไปถึงหลัง และทำให้ทำกิจกรรมง่ายๆ เช่น เดิน หรือนั่งนานๆ ลำบากได้ ในระยะที่โรคลุกลามแล้ว อาการปวดอาจเป็นตลอดเวลา อาการนี้คนไข้มักจะเข้าใจผิดว่าเป็นแค่ปวดกล้ามเนื้อ จึงทำให้ล่าช้าไปพบหมอ อย่าประมาทกับอาการปวดบริเวณท้องน้อย หรืออุ้งเชิงกรานนะคะ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของอะไรบางอย่างที่ร้ายแรงกว่า อาการข้อ ห้า ปัญหาเรื่องการหลั่งน้ำอสุจิ มะเร็งต่อมลูกหมาก อาจส่งผลโดยตรงต่อการผลิตน้ำอสุจิ และการหลั่ง ผู้ชายบางคนสังเกตเห็นว่าปริมาณน้ำอสุจิลดลง หรือปวดขณะหลั่ง อาการเหล่านี้อาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการติดเชื้อ แต่ถ้าอาการไม่หายต้องไม่มองข้ามนะคะ ในบางกรณี เนื้องอกอาจกดทับโครงสร้างใกล้เคียง และรบกวนการทำงานของท่อที่ลำเลียงน้ำอสุจิ นี่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเนื้อสัมผัส สี หรือปริมาณของของเหลว ถ้าอาการนี้ยังคงอยู่หลายสัปดาห์หรือแย่ลง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ มีหลายกรณีของมะเร็งต่อมลูกหมากที่ถูกวินิจฉัยได้ แม้ในระยะนี้ ก่อนจะมีอาการทางปัสสาวะที่ชัดเจนกว่า อาการข้อ หก ปัญหาเรื่องการแข็งตัว สุขภาพของหลอดเลือด ระบบประสาท และแน่นอนคือต่อมลูกหมาก ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการแข็งตัว การทำงานผิดปกติ มีสาเหตุได้หลายอย่าง รวมถึงเบาหวาน ปัญหาเลือดไหลเวียน ยา และอื่นๆ แต่ต่อมลูกหมากเองก็อาจมีบทบาทนะคะ การเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอก อาจส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือดในอวัยวะเพศ ทำให้การแข็งตัวผิดปกติ ถ้าการทำงานผิดปกติเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือแย่ลงตามเวลา ควรไปตรวจสอบ การทำแบบทดสอบง่ายๆกับหมอ ทางด้านนี้จะช่วยระบุได้ว่าปัญหามาจากมะเร็งต่อมลูกหมากหรือสาเหตุอื่น การเข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่เนิ่นๆ สามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิต และลดภาวะแทรกซ้อนได้ อาการข้อ เจ็ด ความรู้สึกกดดันในกระเพาะปัสสาวะ ผู้ชายที่มีปัญหาต่อมลูกหมากมักบ่นว่า รู้สึกเหมือนปัสสาวะไม่หมด แม้จะเพิ่งเข้าห้องน้ำมา นี่เกิดจากการที่ต่อมโตหรืออักเสบ อาจทำให้การขับปัสสาวะติดขัดบางส่วน ทำให้เกิดแรงกดดันตกค้างในอุ้งเชิงกราน ผู้ชายมักจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเพื่อช่วยปัสสาวะ นี่ทำให้รู้สึกไม่สบายเพิ่มเติม สำคัญมากที่ไม่ควรมองข้ามอาการนี้ เพราะมันอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะซ้ำๆ เนื่องจากปัสสาวะที่ตกค้างในกระเพาะปัสสาวะเป็นแหล่งเพาะเชื้อแบคทีเรีย ภาวะนี้อาจรบกวนชีวิตประจำวัน และทำให้อาการต่างๆ เช่น ตื่นมาปัสสาวะกลางคืน แย่ลงอีก ถ้าอาการยังคงอยู่ ควรปรึกษาหมอ และทำการตรวจด้วยเครื่องมือ อาการข้อ แปด น้ำหนักลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ การลดน้ำหนักโดยไม่ตั้งใจเป็นสัญญาณเตือนที่พบได้บ่อยในมะเร็งหลายชนิด การเปลี่ยนแปลงทางเมตาบอลิซึม และความอยากอาหารลดลง อาจเกิดจากมะเร็งต่อมลูกหมาก โดยเฉพาะในระยะที่โรคลุกลามแล้ว อาการนี้มักเกี่ยวข้องกับเนื้องอกที่รุนแรง สำคัญที่ต้องตระหนัก ความเหนื่อยล้า ผิวซีด และอ่อนแอ มักจะเกี่ยวข้องกับการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและไขมันอย่างกระทันหัน ควรตรวจหาสาเหตุ ถ้าคุณสังเกตเห็นว่าเสื้อผ้าหลวมขึ้น หรือความอยากอาหารลดลง โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน การลดน้ำหนักอาจเกิดจากปัญหาสุขภาพอื่นๆ เช่น ต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน หรือความผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร สำคัญมากที่ต้องตรวจสุขภาพอย่างครอบคลุม อาการข้อ เก้า ความเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียตลอดเวลา มีสาเหตุหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า แม้แค่ทำกิจวัตรประจำวัน เมื่อเนื้องอกเจริญเติบโต ร่างกายมักใช้พลังงานมากในการต่อสู้กับปัญหา หรือต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงทางเมตา บอลิซึมที่ทำให้การดูดซึมสารอาหารและออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อลำบาก ความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นทุกวัน การลดลงของพลังงานโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในนิสัย หรือสถานการณ์ที่เครียด ควรตรวจสอบสุขภาพต่อมลูกหมากในผู้ชาย ความอ่อนแอทั่วไปนี้อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน อารมณ์ และคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะเมื่อมันมาพร้อมกับอาการอื่น ๆสำคัญมากที่ไม่ควรมองข้ามความเหนื่อยล้า แม้ว่ามันจะไม่ใช่สัญญาณเฉพาะเจาะจงก็ตาม การตรวจสุขภาพเป็นประจำเป็นอย่างไร มีการตรวจสองอย่างที่มีประโยชน์มากในการตรวจหามะเร็งต่อมลูกหมาก คือการตรวจเลือด พี เอส เอ และการตรวจคลำทางทวารหนัก การตรวจเลือด พี เอส เอ วัดระดับของโปรตีนที่ต่อมลูกหมากสร้างขึ้น แม้ว่าค่า พี เอส เอ สูงจะไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็งเสมอไป แต่มันอาจเป็นสัญญาณเตือนตั้งแต่เนิ่นๆ การตรวจคลำทางทวารหนัก ในทางกลับกันช่วยให้หมอสัมผัสเนื้อสัมผัส ขนาด และรูปร่างของต่อมได้ การผสมผสานทั้งสองวิธีนี้จะเพิ่มความแม่นยำในการตรวจหาโรค ในบางกรณี หมอทางด้านนี้อาจสั่งให้ทำอัลตราซาวด์ทางทวารหนัก หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เป็นการตรวจเพิ่มเติม การตรวจเหล่านี้สำคัญมาก และไม่ควรประมาท ควรปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี หรือ สี่สิบห้า ปี ถ้ามีปัจจัยเสี่ยง ถ้าผลการตรวจและการเจาะชิ้นเนื้อพบเซลล์มะเร็งในต่อมลูกหมาก ขั้นตอนต่อไปคือการพูดคุยเรื่องทางเลือกในการรักษา และการระบุระยะของโรค การผ่าตัด การรักษาด้วยฮอร์โมน และการฉายรังสี เป็นวิธีการรักษาที่พบได้บ่อยที่สุด ในบางกรณีก็ใช้เคมีบำบัดด้วย การตัดสินใจขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ความรุนแรงของมะเร็ง อายุของคนไข้ และสุขภาพโดยรวม โอกาสในการรักษาหายจากมะเร็ง ต่อมลูกหมากที่ยังอยู่ในต่อมเท่านั้นนั้น สูงมาก แต่ละกรณีไม่เหมือนกัน ดังนั้นทางเลือกในการรักษาควรปรับให้เหมาะกับแต่ละคน ขั้นตอนที่จำเป็น รวมถึงการสื่อสารกับหมอ ทำความเข้าใจในข้อสงสัยต่างๆ และรับความเห็นที่สอง เรามาพูดถึงการรักษาและผลข้างเคียงกันบ้างนะคะ เมื่อมะเร็งยังอยู่ในบริเวณเดิม การผ่าตัดเอาต่อมลูกหมากออก เป็นการรักษาที่พบได้บ่อยที่สุด อาจมีผลข้างเคียงเช่น ปัสสาวะรั่ว หรือการแข็งตัวผิดปกติ การฉายรังสีสามารถใช้ทำลายเซลล์มะเร็งได้ ไม่ว่าจะเป็นการฉายจากภายนอกหรือภายใน นี่อาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้า และการระคายเคืองของกระเพาะปัสสาวะ หรือทวารหนัก การรักษาด้วยฮอร์โมนจะลดระดับของฮอร์โมนเพศชาย ที่อาจช่วยให้เนื้องอกเติบโต การลดฮอร์โมนนี้อาจทำให้เกิดอาการร้อนวูบวาบ และการสูญเสียความหนาแน่นของกระดูก นอกจากนี้ยังอาจเปลี่ยนความต้องการทางเพศด้วย เคมีบำบัดใช้มากกว่าในระยะที่โรคลุกลามแล้ว เมื่อเซลล์มะเร็งแพร่กระจาย และเนื้องอกไม่ตอบสนองต่อทางเลือกการรักษาอื่น แต่ละแนวทางมีผลที่ตามมา แต่เมื่อมีข้อบ่งชี้ในการรักษา มันก็มีอัตราความสำเร็จสูง คุณภาพชีวิตระหว่างและหลังการรักษาเป็นอย่างไร การดูแลคุณภาพชีวิตเป็นเรื่องท้าทาย โดยเฉพาะเมื่อต้องจัดการกับผลข้างเคียงจากการรักษา การออกกำลังกายที่มีการควบคุม การบำบัดกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และการสนับสนุนทางจิตใจ ช่วยในกระบวนการฟื้นฟู เทคนิคพิเศษ สามารถช่วยปรับปรุงความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และลดการปัสสาวะรั่ว ยิ่งไปกว่านั้น การปฏิบัติตามคำแนะนำด้านอาหาร สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และรักษาร่างกายให้แข็งแรง การพูดคุยกับเพื่อนและครอบครัว หรือการเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนจะช่วยบรรเทาภาระทางอารมณ์ การเผชิญหน้ากับมะเร็งต่อมลูกหมากคนเดียว อาจทำให้ความวิตกกังวลและความกลัวเพิ่มขึ้น อย่ากลัวที่จะแสดงออกและขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ความสำคัญของอาหารที่สมดุล อาหารที่สมดุลสามารถช่วยป้องกันและจัดการกับมะเร็งต่อมลูกหมากได้ ตามการศึกษา ผลไม้ ผัก ถั่ว และธัญพืชเต็มเมล็ด อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินที่ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระ อาหารที่มีไขมันจากเนื้อแดง เนื้อแปรรูป และอาหารแปรรูปสูง อาจทำให้เกิดการอักเสบที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง มีการแสดงให้เห็นว่าอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนที่อุดมไปด้วยน้ำมันมะกอก ผัก และปลา ช่วยปรับปรุงสุขภาพของผู้ชาย นักวิทยาศาสตร์ยังสนใจในการบริโภคผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง และอนุพันธ์ของมันในปริมาณที่พอเหมาะด้วย เพราะสารบางอย่างในนั้นอาจส่งผลดีต่อการเผาผลาญฮอร์โมน การป้องกันโรคไม่ใช่แค่ผ่านอาหารเท่านั้น การควบคุมน้ำหนักและการออกกำลังกายเป็นประจำ ก็เป็นเครื่องมือที่มีพลังในการป้องกันมะเร็ง การออกกำลังกายช่วยปรับปรุงภูมิคุ้มกัน ควบคุมอินซูลิน และลดการอักเสบเรื้อรัง การใช้ชีวิตแบบนั่งๆนอนๆ ส่งเสริมการสะสมไขมัน ซึ่งอาจรบกวนการผลิตฮอร์โมน และส่งเสริมการกลายพันธุ สำคัญมากที่ต้องหากิจกรรม หรือการออกกำลังกายที่คุณชอบ และสามารถรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันได้ง่าย แนะนำให้เดิน ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ และฝึกความแข็งแรง ถ้าได้รับการปรับให้เหมาะกับสภาพของแต่ละคน ภายใต้การแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ สุขภาพจิตก็สำคัญเช่นกัน ความเครียดและความวิตกกังวลอาจทำให้การอักเสบเพิ่มขึ้น ซึ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลุกลามของเนื้องอก การเอาชนะความอาย และการขอความช่วยเหลือ ความไม่เต็มใจของผู้ชายบางคน ในการพูดถึงสุขภาพของอวัยวะสืบพันธุ์ เป็นอุปสรรคต่อการตรวจพบมะเร็ง ต่อมลูกหมากตั้งแต่เนิ่นๆ การตรวจคลำทางทวารหนัก อาจทำให้ผู้ชายบางคนรู้สึกไม่สบายใจ แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้ขั้นตอนนี้เป็นเรื่องน่าอาย ยิ่งพบมะเร็งเร็วเท่าไหร่ โอกาสในการรักษาที่ประสบความสำเร็จก็ยิ่งสูงขึ้น และมีภาวะแทรกซ้อนถาวรน้อยลงด้วย มีหลายองค์กรที่มุ่งเน้นการเอาชนะความอายเหล่านี้ ด้วยการมีส่วนร่วมในแคมเปญเหล่านี้ การสื่อสารกับครอบครัวและเพื่อนๆ และการแบ่งปันข้อมูล คุณสามารถช่วยเปลี่ยนการรับรู้เรื่องสุขภาพผู้ชายได้ การพูดคุยเรื่องอาการที่อาจเกิดขึ้น สามารถช่วยชีวิตได้จริงๆ นะคะ การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องและความหวังสำหรับผู้ที่ได้รับการรักษาหรือได้รับการจำหน่ายแล้ว การติดตามอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญ รวมถึงการตรวจสุขภาพเป็นประจำ ตรวจเลือดซ้ำ และบางครั้งก็ต้องทำการตรวจด้วยเครื่องมือ นี่อาจเป็นแหล่งของความกังวล แต่มันช่วยให้ตรวจพบได้เร็ว และสามารถเข้าแทรกแซงได้อย่างรวดเร็ว อัตราการรักษาหายจากมะเร็งต่อมลูกหมากสูงมาก โดยเฉพาะเมื่อตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆ ความก้าวหน้าทางการแพทย์แต่ละครั้งนำมาซึ่งโปรโตคอลและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ปรับปรุงอัตราความสำเร็จ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณมีอาการผิดปกติ หรือมีประวัติครอบครัวที่เสี่ยง ผู้ชายที่มุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับมะเร็ง ต่อมลูกหมากด้วยความมั่นใจและความปลอดภัย สามารถได้รับประโยชน์จากการผสมผสานระหว่างความรู้ การตรวจสุขภาพเป็นประจำ และความคิดเชิงป้องกัน ข้อสำคัญที่ต้องจำไว้นะคะ เนื้อหาในนี้อิงจากข้อมูลทางการแพทย์ที่ถูกต้อง แต่ไม่ได้แทนที่การปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ กรุณาไปพบหมอ ถ้าคุณมีอาการใด ๆ ที่กล่าวมา หรือถ้าคุณมีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ มะเร็งต่อมลูกหมากรักษาได้ดีที่สุด เมื่อตรวจพบและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ